ไม่อยู่นะ ไม่อยู่ พื้นที่มันแคบมาก ดังแก๊กละ แสดงว่านิ่ง
นะ
แล้วทีนี้ เราจะต่อยังไง เนี่ย นี่อุปกรณ์ ตรวจวัดแรงดัน
อุปกรณ์
แล้วก็นี่เกจวัดแรงดันเขาจะเป็นบอกกิโลปาส ตั้งแต่ นี่เท่าไหร่0ถึง7 0ถึง700
700 1
แล้วก็ต่อ
700 กิโลกรัม
เราก็ดึงเพื่อ มันหลุดไหมมันแน่นไหมเราก็ดึงดู อ่ะแล้วทีนี้ ตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดปั๊ม เราเปิดดูอ่ะเปิดสวิตช์กุญแจดูว่าแรงดันปั๊มอยู่ที่เท่าไหร่ ขึ้นไปแล้วเนี่ย300กว่า
400
300กว่า
ร้อย
300ตรงเป๊ะ
300ทีเนี้ยแรงดันเขาจะตกลงไปนิดนึง เมื่อเราเปิดสวิตช์ครั้งแรกเขาจะเช็ค ปึ๊ดเนี่ยเขาจะขึ้น ทำไมถึงตกไปนิดนึงก็แรงดัน แล้วทีนี้ สตาร์ทเครื่องยนต์ลองสตาร์ทเครื่องยนต์ว่าแรงดันมันตกไหม แรงดันจะ คงที่ตลอดเวลา แรงดันของปั๊มจะคงที่ตลอดเวลา เขาจะอยู่ที่300ขึ้นไป324กิโลปาส ถ้าสมมุติว่าเราสตาร์ทเครื่องยนต์ปื๊ด อยู่ตัวเลข ต่ำกว่า3 3 2 4 200ได้ไหมได้แต่ว่าจะ แรงบิด ไม่ขึ้น อ่ะลองดูว่าแรงดันปั๊มคงที่ไหมบิด ปื๊ด แรงดันจะคงที่อยู่ตลอดเวลา นะ เขาจะคันเร่ง จะผ่อนหรือว่าจะบิดคันเร่งสุดๆ แรงดันจะคงที่ตลอดเวลา แรงดันจะไม่ตก